สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิnijimamaกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำหม้อไฟผักกาดขาวกับหมู3ชั้นนะคะ วันนี้เราจะเอาหมู3ชั้นมาวางสลับกับผักกาดขาวนะคะทำเป็น มิลเฟยนาเบะค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบนะคะ วันนี้ใช้หมู3ชั้นสไลด์แบบนี้ค่ะ แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ ขิงนะคะ น้ำซุปหม้อไฟนะคะ เราจะใช้น้ำดาชิค่ะ วิธีทำน้ำดาชิกบจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยโชยู สาเกนะคะ แล้วก็เกลือประมาณ 2-3 หยิบมือนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ล้างแล้วก็ปอกเปลือกขิงนะคะ เสร็จแล้วเอามาสไลด์เป็นแว่นแบบนี้นะคะ ซอยเป็นเส้นเล็กๆบางๆแบบนี้ค่ะ ผักกาดขาวหลังจากที่ล้างทำความสะอาดแล้วก็ซับน้ำออกแล้วนะคะ ให้เอาเนื้อหมูสไลด์นะคะ มาวางบนผักกาดขาวแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาผักกาดขาวอีกใบหนึ่งนะคะ มาวางข้างบนแบบนี้ค่ะ วางสลับชั้นกันไปเรื่อยๆนะคะ จนผักกาดขาวและหมูหมดนะคะ กบใช้ผักกาดขาวประมาณ 3-4 ใบนะคะ ส่วนหมูนะคะ วันนี้ใช้ประมาณ 250 กรัมค่ะ ต่อไปก็มา ตัด ผักกาดขาวนะคะ เป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ ความยาวนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความลึกของภาชนะที่เราจะใช้ต้มนะคะ หั่นออกมาแล้วนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ ผักกาดขาวกับหมูสลับชั้นกันไปนะคะ ต่อไปเอาผักกาดขาวที่หั่นไว้เมื่อกี้นะคะ มาวางเรียงลงในหม้อได้เลยค่ะ สำหรับหม้อนะคะ ถ้าไม่มีหม้อเคลือบดินเผาแบบนี้นะคะ ใช้หม้อธรรมดาได้ค่ะ หรือจะใช้กระทะก้นลึกก็ได้นะคะ เรียงผักลงไปในหม้อจนเต็มแบบนี้แล้วก็ใส่น้ำซุปดาชิลงไปค่ะ ตามด้วยโชยูนะคะ สาเกค่ะ ใช้สาเกแบบที่ไม่มีเกลือเป็นส่วนผสมนะคะ แล้วก็ขิงค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ 2-3 หยิบมือค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ ต้มด้วยไฟกลางนะคะ ตอนปิดฝาเมื่อกี้ลืมบอกนะคะ ให้แง้มฝาไว้นิดนึงนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นน้ำซุปอาจจะล้นออกมาได้นะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนหมูสุกแล้วก็ผักกาดขาวนิ่มนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะ เสิร์ฟร้อนๆ กินกับพอนสึนะคะ ที่ราดบนหัวไชเท้าขูดนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีทำมิลเฟยนาเบะผักกาดขาวกับหมู3ชั้น ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบอยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ